สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานสเกลไซส์ 450 กันนะครับ เป็นต้นนี้นะครับ Bell 206 ครับลายสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับรุ่นนี้ขายดีนะครับ ออกไปหลายลำก็ติดตั้ง GPS H1 นะครับทำให้ทุกคนบินได้ งบประมาณไม่สูงมากประมาณ 20,000 นิดๆ แล้วแต่อุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างครับ ก็ ประมาณนี้ครับบินง่ายๆบินได้ทุกคนเหมือนเดิมครับ Bell 206 สำนักงานตำรวจแห่งชาติไซส์ 450 นะครับ ไปดูอาการบินกันคร่าวๆครับ โอเค ครับอันนี้ลักษณะปล่อยวิทยุให้มันลอยนิ่งอยู่กับที่นะครับ ก็จะนิ่งประมาณนี้เลยครับ ถ้าลมไม่มีก็จะนิ่งกว่านี้อีกครับ อันนี้ได้ประมาณหนึ่งครับ นี่นะครับ ปล่อยวิทยุอยู่กับที่ครับ แบบนี้เลยครับ สวยงามแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมาลองดูการบินนะครับว่าจะง่ายแค่ไหน กดปุ่ม Elevator 1ทีปุ๊บปล่อยปุ๊บหยุดเห็นไหมฮะถอยหลัง กดทีทีปล่อยหยุดเห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนโดรนก็คือถ้าเราปล่อยมือมันก็หยุดลอยอยู่กับที่ครับ อันนี้ต้องการโชว์ให้เห็นว่ามันบินง่ายนะครับ ใครๆก็บินได้จริงๆครับ ประมาณนี้เลยครับอันนั้นมือผมใช้วิทยุวางแล้วก็มือเดียวเล่นเลยนะฮะ อันนี้มือหนึ่งก็ถ่ายคลิปไปด้วยครับ